อีกครั้งแรกเลยนะที่มีคนมาถามอะไรแบบนี้เนี่ย ขั้นแรกโหลดแอป Alight Motion แบบ mod มาเพื่อความสะดวกสบาย ขั้นที่สองเข้าไปในแอป หลังจากเข้าไปในแอปแล้วคุณก็ตกกดตรงรูปบวก มันก็จะขึ้นหน้านี้มา หลังจากนั้นคุณก็กดสร้างโปรเจกต์ หลังจากคุณสร้างโปรเจกต์แล้วก็ไปตรงรูปบวก นั่นแหละนะให้คุณกดรูปบวกไปมันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา ให้คุณเลือกภาพไปเลยอ่ะแบบเลื่อนไปคุณก็จะเห็นภาพคุณอยากได้ หลังจากนั้นมันก็จะโผล่มาหน้านี้ คุณก็กดรูปบวกอีกทีเพื่อที่จะไปกดตรงเนี่ยสี่เหลี่ยมเนี่ย รูปทรง หลังจากนั้นคุณก็รูปทรงมาตรงนี้ คุณก็กดตรง ให้คุณกดสามจุดตรงด้านบนขวามุม เนี่ยกดมาแล้วก็ให้กดคำว่าเต็มพื้นที่องค์ประกอบ หลังจากนั้นก็เต็มแบบนี้เลยนะ อย่างต่อไปก็รวมภาพ นะรวมภาพนี้แล้วก็กดอันที่สองตรง ตรงด้านบนน่ะ มันก็ได้แบบนี้มาหลังจากนั้นก็กดมาตรงเอฟเฟกต์ พอเข้าตรงหน้าเอฟเฟกต์มาแล้วคุณก็กดตรงบิดเบี้ยวหรือทับวาร์ปนั่นแหละอันนั้นอ่ะคุณก็กดคุณก็เลื่อนลงมาตรงโค้งงอ หลังจากคุณกดมาแล้วคุณก็จะตรงนี้ให้คุณเลือกตรงมาตรค่ามาตรฐานนั่นแหละ หลังจากเลือกค่ามาตรฐานแล้ว หลังจากนั้นให้กดตรงรูปสี่เหลี่ยมเพื่อเพิ่มตัวคีย์นะกดสี่เหลี่ยมเพิ่มคีย์ หลังจากนั้นก็มามุมสุดตรงนี้หลังจากนั้นคุณก็เพิ่มไปจำนวนที่คุณอยากให้มันเอียงอะนะเนี่ยให้มันโค้งไปแบบนี้ จำนวนเท่าไหร่ก็ได้แต่ผมเป็นยี่สิบสี่อ่ะหลังจากนั้นคุณก็ออกมาตรงหน้านี้ เพื่อเพิ่มระยะเวลา หลังจากเพิ่มระยะเวลาแล้วผมเนี่ยผมก็จะเป็นห้าวิเลยนี้ หลังจากเพิ่มระยะเวลาแล้วคุณก็ให้คุณดึงคีย์มานะ ดึงคีย์ให้มันแบบตรงบนไอ้ตรงด้านสุดเลยอ่ะ เพื่อให้มันขยับได้แบบสมบูรณ์แบบ หลังจากนั้นคุณก็ เลือกเส้นโค้ง กดมาตรงไอ้อันที่สองเพื่อเลือกเส้นโค้ง หลังจากที่คุณมากดตรงนี้คุณให้กดอันที่สามแบบนี้คุณก็ ให้คุณปรับตรงวงกลมสีเหลืองนะ หลังจากปรับแล้วมันก็จะได้แบบนี้ไอ้สีเหลืองด้านล่างนะ หลังจากนั้นผมก็ส่งออกคลิปแม่งก็ได้แบบนี้ ใช่อุบาทชิบหาย เพื่อให้มันดูสวยขึ้นเราก็จะปรับจากศูนย์เป็นสิบสี่เพื่อให้มันแบบโค้งไปอีกด้านหนึ่งไม่ดิลบสิบห้ากูพูดผิด นั่นแหละนะหลังจากโค้งแบบนี้ ก็เส้นโค้งจะปรับตรงไหนก็ได้แบบเดิมนั่นแหละ หลังจากนั้นก็ส่งออกเหมือนเดิมเลยแหละวันนี้วิธีส่งออกนะกดไปตรงรูปไอ้ด้านบนอะสี่เหลี่ยมที่มันมีอะไรสักอย่าง หลังจากนั้นคุณก็กดตรงส่งออก ปรับเป็นแบบไหนก็ได้เนี่ย หลังจากส่งออกเสร็จมันแบบนี้ให้คุณกดบันทึกไป หลังจากผมปรับมันก็จะได้แบบนี้นะ ก็ดูสวยขึ้นนิดนึงนะไอ้ต่อไปแบบสั่นนะนะผมก็จะทำแบบเดิมเลยก็คือเพิ่มรูปมาตรงนี้ผมเปลี่ยนรูปนะเพราะว่าแบบรูปเดิมมันอุบาทเกิน หลังจากนั้นให้คุณกดไปตรงรูป กดไปตรงเอฟเฟกต์ หลังจากคุณไปกดไปตรงเอฟเฟกต์แล้วให้คุณกดเพิ่มเอฟเฟกต์หลังจากนั้นให้คุณกดมาตรงย้ายเปลี่ยนแปลงหลังจากนั้นคุณก็กดตรงสั่น มาค่ามาตรฐาน และจะเพิ่มแล้วให้คุณปรับตามนี้เลย คือมุม เก้าสิบ ความถี่ แปด แล้วก็ขนาด ห้า เราก็จะได้แบบนี้ ใช่อุบาท ไอ้ที่มันออกมาอุบาทแบบนี้เพราะว่าผมปรับขนาดมันน้อยเกินไปยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้มันสวยคุณปรับขนาดเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะ ถ้าผมสอนไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ต้องแปลกอะไรหรอกนะ เพราะผมสอนเพื่อนผมยังไม่เป็นเลยอ่ะ กูแค่สอนคณิตศาสตร์กูยังอธิบายเข้าใจไม่ถูกเลย แล้วพวกคุณคิดยังไงกับเพลงประกอบอ่ะพวกคุณคิดว่าเพลงประกอบมันดีไหม แล้วที่ผมใช้ภาพเล่าแทนเนี่ยเพราะว่าเครื่องผมมันกระจอกเกินอ่านหน้าจอไม่ได้